ฟังพี่น้อง อันนี้กับผักอันนั้น ผักซี่ล้อมไหมพี่น้องมึงดู เบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นผักซี่ล้อมนะคะเนาะ บางยอดกำลังงามๆเลยพี่น้อง เบิ่ง เก็บเอาแต่ใบอ่อนๆมันนะคะเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยอยู่เมียงนอกเมียงหน้าพี่น้องเอ้ยหาเก็บผักธรรมชาติหน้าทั่วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบ่ได้ปลูกได้มันขึ้นเองเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง มีแต่อันงามๆพี่น้องมึงเนี่ย อวบอวบอัวๆกินกับป่นกับแจ่วนี่แซ่บปานหยังพี่น้อง เบิ่ง เนี่ย งามคักพี่น้อง งวกขึ้นข้างบนมาให้ในพี่น้องมึงเด้อ อันนี้ไหมพี่น้องนี่ไหมเห็นบ่ เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าดอกผักกุมผักกามมาสั่นพี่น้องเอาไปทอดใส่ไข่มาสั่น เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วเขาว่าแซ่บแซ่บมาสั่น อืมเออดอกเขาก็หอมหอมพี่น้องแล้วยายพรสิเก็บไปลวกลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่นะคะเนาะ น้องพี่น้องงามงามเบิ่งดูงวกให้เบิ่งดูดิพี่น้อง เบิ่ง นะ ต้นเขาพี่น้องต้นใหญ่ใหญ่ต้นเขานะ ต้นน่ะต้นเขาพี่น้อง ยายพรพี่น้องเบิ่งต้นกระเทียมป่าเดี๋ยวมาโผดมาพ่อคักบ่ เบิ่ง ใหญ่ๆไหม จ้ะ ใบโพดใบพ่อ มีแต่กระเทียมป่าพี่น้องเบิ่ง งามๆเลยไหม โพดพ่อพี่น้องเบิ่ง กระเทียมป่าสวยมากเลย เป็นพี่น้อง นี่ต้นน้ำงามไหมพี่น้อง มันข้างล่าง น้ำสวยงามพี่น้อง พี่น้องจะพาไปเบิ่งผักบุ้ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งยอดผักบุ้งฝรั่ง เบิ่งเนี่ย งามๆอัวๆพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เอาไปแกงส้มพี่น้องแกงส้มแกงเทโพเนาะค่ะเนาะแซ่บปานหยังคนละนี่ เอาพี่น้องเห็นมาผุดดอกผักคุ้มผักกามกำลังเหลียงอลามอยู่พี่น้อง แม่น้ำ สงสัย ขอนไม้ขอนนี่คือสิมันขอนไม้เก่าแก่แต่สมัยพี่น้องเบิ่งนู่น มันบ้านเฮาสิมาว่าขอเลขซะบัด <laughs> พี่น้องเบิ่งนู่นนี่ โอ้ยเบิ่งยอดผักกระเดาพี่น้องยอดผักกระเดากำลังงาม ยอดสะเดานะคะเนาะ ถ้าเบิ่งยอดผักสะเดาพี่น้องกำลังมาจ่อแม่แจ้ เบิ่งแหน่ ยอดสะเดาพี่น้องกำลังกำลังจะออกเบิ่งแหน่ มันหน่อยพอให้มันใหญ่จักหน่อยนี่พ่อลวกกินแซ่บปานยังพุ่นละพี่น้อง ยอดสะเดานะคะเนาะ นี่แต่ของกินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดพี่น้องเห็นบ่ต้นเหลืองๆค่ะนะ อันนั้นก็ดอกผักกุมผักกามมาสั่นดอกเมเปิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ ที่มันคันๆเนาะพี่น้องนี่ ยาตำแย่ตำแย่ฝรั่งพี่น้องอันนี้ก็กินได้คือกันเป็นยาคือกันเนาะค่ะเนาะ มีแต่ของกินพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ อันนี้ก็กินได้พี่น้อง ต้นตำแยฝรั่งเนาะอันนี้ก็ผักเสียนฝรั่งพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ว่าผักหนอกฝรั่งว่าซั่นนี่ใช่ล่ะ นี่พี่น้องใบบัวบกฝรั่งว่าซั่นอันนี้ก็ได้ อันนี้เพิ่นก็ว่ากินได้คือกันเนาะ แต่ว่ายายพรบ่ทันได้อันซีมเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ ยายพรกำลังศึกษาอยู่ค่ะบ่ทันได้บ่ทันได้กล้ากินอยู่ ศึกษาอยู่เนาะค่ะเนาะ คือ มื้อนี้เฮาก็สิเก็บผักเสียนฝรั่งไปคั่นส้มนำเนาะค่ะเนาะนี่เบิ่ง เขาต้นบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องฝนบ่ตกให้เขาเบิ่งแหน่ ต้นยังน้อยๆอยู่นี่แต่ว่า ซ้ำนี่กำลังคั่นแซ่บแล้วพี่น้องนี่ ซ้ำนี่เขากำลังสิคั่นแซ่บเนาะค่ะเนาะสังเกตง่ายๆพี่น้อง ถ้าเอามาดมเบิ่งมันสิคล้ายๆใบกระเทียมล่ะพี่น้องใบต้นผักเสียนคือคล้ายๆว่า กินออกกระเทียมจักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะเบิ่ง เขาก็สิเกิดปนกันเนาะค่ะเนาะ ปนกันกับต้นตำแย่ล่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ อันอันนึงเขาสิเป็นน้ำนะคะเนาะอันนึงเห็นบ่นี่ นี่ อันนี้ก็คือต้นอะไรผักเสียนฝรั่งพี่น้อง ปีกายยายพ่อนเก็บไปคั่นสมไว้หลายหลายพี่น้องแจกพี่น้องเฮาว่าซั่น ปีนี้เขายังบ่ทันได้ใหญ่อยู่พี่น้องเบิ่ง เห็นไหม เขากำลังต้นน้อยๆนึง